โควิดแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้หลายคนอาจตกงานเป็นหนี้ทำไมถึงต้องมีอาชีพที่สองงานที่สามกิจการที่สี่ครับจริงๆ INDEEM คือธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายกันแน่
คนเข้าใจผิดว่าธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งการหลอกลวง
ใช่
จ่ายไม่จริง ธุรกิจที่เสียเพื่อน ธุรกิจที่ต้องไปตื้อง้อขอขายอะไรพวกนี้
เราจะมีคนไม่สำเร็จแค่สองกรณีเท่านั้นเลย กรณีแรกก็คือทำไม่เป็นไม่รู้วิธี
ครับ
กรณีที่สองคือเลิกทำเร็วเกินไป
ผมเคยเห็นคนกวาดถนนขึ้นมาเป็นมีรายได้เดือนละแสน
ถามแทนคอมเมนต์ที่ในอนาคตเลยก็ได้
อืม ค่ะ
ขายฝันหรือเปล่านี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ครับวันนี้อาจจะต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะอาจทำให้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่สบายใจฮะวันนี้ครับวันนี้ผมจะมีโอกาสฮะได้พูดคุยฮะกับฝ่ายบริหารของ INDEEM ครับเพื่อให้คนสามารถรู้ว่าณเวลาเนี้ยธุรกิจออนไลน์แบบ INDEEM เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่าครับน้องแนนนี่แล้วก็คุณโอมรอเราอยู่ทางด้านนั้นแล้วนะครับสวัสดีนะครับคุณโอมครับน้องแนนนี่นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับคุณโอมนะครับน้องแนนนี่นะฮะผมต้องทำหน้าที่พิธีกรนะก่อนอื่นต้องถามครับณตอนนี้ฮะโควิดแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้หลายคนอาจตกงาน
อืม
หลายคนอาจเรียกว่าเป็นหนี้ทำไมถึงต้องมีอาชีพที่สองงานที่สามกิจการที่สี่ครับ
ก็เพราะทุกอย่างที่เมื่อกี้พี่ก้องพูดมาแหละค่ะ เอาจริงๆอย่างอย่างเมื่อก่อนนะ นี่ก็รู้สึกว่าเวลาที่เราโตมากับการที่แบบเราเห็นพ่อแม่เรามีอาชีพเดียวใช่ไหมมันก็ดูแบบมันก็ดูเหมือนโฟกัสไปในทิศทางนั้นก็ดูมั่นคงดีอะค่ะแต่นี่รู้สึกว่าก่อนที่จะโควิดอีกนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคที่นี่เริ่มเริ่มได้ทำงานเงี้ยเรารู้สึกว่าอาชีพเดียวบางทีมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีวิกฤตอะไรเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ถึงแม้จะไม่มีโควิดอะเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เรามีอาชีพที่สองที่สามอะสบายใจกว่า แล้วมันก็มีเงินเข้าหลายๆช่องทางนี่มองว่ามีแต่ข้อดีนะ
โควิดมารอบนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะทุกๆไตรมาส
อืม
ทุกๆเดือนเนี่ยมันจะเจอวิกฤตตลอดเวลาเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำให้แนวความคิดสมัยก่อนเนี่ยได้ถูกพัฒนาว่าจากมีอาชีพที่มั่นคงอาชีพเดียวเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องมีกระเป๋าที่สองธุรกิจที่สามกิจการที่สี่หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้เราดูแลครอบครัวได้เป็นยางอะไหล่หลายๆเส้นเนาะ
อืม
อ๋อหรือเหมือนกับตอนนี้เรามีออนไลน์แล้วเราก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างด้วยคิดว่าธุรกิจออนไลน์สำคัญเพียงไหนครับ ครับ
ผมว่าตอนนี้ทุกๆอย่างแบบเหมือนโลกมันพัฒนาขึ้นมาแบบเยอะมาก มือถือเครื่องแรกที่ผมมีอ่ะผมอยู่ตอนมหาลัย แต่เชื่อไหมว่าตอนนี้เด็กสามขวบสี่ขวบห้าขวบเก้าขวบเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมีลูกอายุหกขวบเนี่ยเขามีมือถือแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือกลายเป็นแบบเหมือนปัจจัยที่ห้ากิจวัตรประจำวันของคนมันอยู่ในออนไลน์หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่พัฒนาตัวเองหรือว่าตามโลกไม่ทัน
ครับ
เราก็อาจจะเห็นล้มหายตายจาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันไม่ใช่ว่ามันสำคัญขนาดนั้นมันมันสุดยอดแห่งความสำคัญเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วด้วยเหอะใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าใครก็ตามที่ไม่ยุ่งเกี่ยวหรือไม่เข้ามาข้องแวะกับธุรกิจออนไลน์ ผมว่าอาจจะตามโลกไม่ทัน
ใช
ครับ
อ๋อครับ
่
และมุมมองของคุณแนนนี่ล่ะครับ
จริงๆนี่มองในมุมเดียวกับโอมนะคะและนี่มองว่าตอนนี้โลกออนไลน์เป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ
มันเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับแบบทุกวันนี้ถ้าเกิดเราเจอคนไม่มี Facebook อะเราจะแบบทำไมอะ
เออ
อารมณ์แบบเนี้ยเพราะมันเหมือนกับแบบว่าทุกอย่างอะค่ะคือการที่เรามีสมาร์ทโฟนเครื่องนึงมีมือถือเครื่องนึงอะค่ะมันอยู่ในโลกนี้หมดแล้วต่อให้วันนี้ไม่อยากไม่อยากจะเปลี่ยนแต่สมมติคนรอบข้างคุณทุกคนทำเราจะไม่ทำได้ยังไงถ้าเกิดว่าเราอยู่ในยุคแบบนี้อาชีพทุกอย่างเป็นแบบนี้เราก็แค่ทำตามแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
ไม่ใช่ทางเลือก
เป็นสิ่งจำเป็น
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ทุกทุกอย่างอยู่ในออนไลน์หมด
แล้วมันก็จะยิ่งเยอะไปกว่านี้อีกเรื่อยๆในอนาคตโลกก็จะเปลี่ยนไป
อ๋อ ครับ งั้น INDEEM ครับ
ค่ะ
คือธุรกิจออนไลน์แบบไหนครับ
INDEEM คือธุรกิจออนไลน์ที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มครับ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ทุกการศึกษา ทุกประสบการณ์ แล้วก็ทุกความเก่งแล้วกัน เอาง่ายๆว่าคนที่อยากมีรายได้หลักกระเป๋าที่สอง สาม สี่ ในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีคอร์สสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่step ศูนย์เลยด้วยซ้ำไม่ต้องเป็นหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มต้นค่อยๆพัฒนาแล้วก็มีคอร์สสอนเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้
ใช่เราเราที่สำคัญนะคะก็คือเนื่องจากว่า INDEEM เนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นก็เลยตอบโจทย์โดยเฉพาะในยุคที่เป็นโควิดแบบนี้บางทีเราไม่ได้จะต้องมานั่งเจอหน้ากันแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสื่อสารกันออนไลน์ได้หรือแบบการเรียนการสอนพวกนี้อยู่บ้านก็นั่งเรียนได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็สร้างแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์กันในยุคนี้
ครับเพราะฉะนั้น
ที่สุด
INDEEM คือแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ
สำหรับทุกคนเป็นแพลตฟอร์มยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆเป็น community เลยฮะ จริงๆมันก็คือ community แหละ มันรวบรวมแบบคนทุกประเภทเข้ามาในเนี้ย แล้วก็ได้ผลประโยชน์แบบ win-win ในทุกๆ ภาคส่วน คนที่ไม่มีสินค้าเป็นผู้บริโภค ปกติซื้อของข้างนอก แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแค่วิธีการซื้อนะมาซื้อผ่านแพลตฟอร์มของ INDEEM ก็จะได้เขาเรียกว่าได้ส่วนแบ่งค่าการตลาดกลับไป ได้เป็น cashback ได้เป็นคะแนนคะแนนเอาไปแลกเป็นนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับหรือว่าคนที่มีสินค้าอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มของ INDEEM มาใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการกระจายสินค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็สนับสนุนสินค้า
ใช่
โอท็อป สินค้าของคนไทยทุกประเภทเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในยุคของธุรกิจออนไลน์ก็จะมีคนที่อยากเป็นเจ้าของสินค้าเยอะแยะมากมายหรือเป็นไปแล้วเนี่ยแล้วก็หาทางออกไม่ได้แล้วอาจจะเข้าใจว่าแค่มีสินค้าแล้วไปขายออนไลน์แล้วมันจะทำได้
อืม
จริงๆแล้วมันก็มีองค์ความรู้ของมันในการ ในการที่จะทำให้สินค้าสามารถเคลื่อนสู่มือผู้บริโภคได้ เราก็มีหลักสูตรหลากหลาย เรามีวิธีการหลากหลายในการตอบโจทย์คนหลากหลายประเภทที่เข้ามารวบรวมกันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยครับ
ครับ
นี่มองว่าธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจที่มีประโยชน์ คือธุรกิจที่ดึงคนจากหลายๆฝ่ายมารวมๆกัน เหมือนที่เมื่อกี้คุณโอมพูด เรามีทั้งคนที่อยากจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจ มีทั้งคนที่อยากจะเป็นผู้บริโภค โดยที่บางทีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่รู้วิธีการว่าเขาต้องทำการตลาดยังไง สมมติมีสินค้าละไม่รู้ทำการตลาดยังไงอะเราช่วย หรือแบบคนที่เข้ามาอยากที่จะแบบเริ่มต้นทำธุรกิจต้องทำยังไงอะเราช่วย คือเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น INDEEM ก็คือแพลตฟอร์มกลาง
ครับ
ที่สามารถรวบรวมคนทุกอาชีพให้มาอยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือกันแล้ว win-win ด้วยกันได้
ครับ ตอนนี้มีสมาชิกกี่คนครับ
ประมาณแปดหมื่น
โอ้
เกือบ แปดหมื่นหกพัน คนแล้วครับ
ครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวด้วย ก็คือจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนก็สามารถมาร่วมกับเราได้
จริงๆ INDEEM คือธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจเครือข่ายกันแน่
มันคือธุรกิจ Network Marketing
อ่ะ
นะแปลออกมาก็คือธุรกิจเครือ
อ๋อ
เครือข่าย
ข่ายนี่เอง
ครับ
ครับ
ธุรกิจเครือข่ายทำไมเขาถึงชอบพูดว่าเราเองไม่ใช่เครือข่ายแต่เราเป็นออนไลน์นะ
ไม่บางทีบางทีค่ะพี่ก้องต้องพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะพูดมันไม่ใช่ว่าเราไม่ภูมิใจในธุรกิจของเรานะแต่บางทีมันมีข้อจำกัดเช่นแบบในสื่อบางประเภทในสื่อบางพื้นที่เราพูดคำนั้นไม่ได้
ครับ
จริงๆแล้วเราก็เป็นธุรกิจออนไลน์นี่แหละเนาะ
ใช่
ครับซึ่งซึ่งมันก็มันก็ไม่ได้ผิดไปจากที่เราทำแต่ว่าเราเป็นธุรกิจเครือข่ายประเภทที่ทำออนไลน์ได้อย่างเงี้ยแล้วก็มีแพลตฟอร์มอย่างที่อย่างที่คุยกันเมื่อกี้
ใช่ ซึ่งซึ่งโดยปกติต้องพูดก่อนว่าธุรกิจเครือข่ายยุคก่อนเนี่ยจะเป็นแบบเจอหน้าเจอตากันจะมีการจัดประชุมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราอ่ะพอเอาระบบออนไลน์เข้ามาปุ๊บอะค่ะมันก็เลยไม่ผิดที่วันนี้เราจะเรียกว่าเป็นออนไลน์ด้วยเพราะว่ามีคนที่ทำออนไลน์เยอะมาก
INDEEM ธุรกิจเครือข่ายที่โฟกัสในออนไลน์แพลตฟอร์ม เออทำไมหลายๆคนไม่โอเคกับเครือข่ายครับ
ผมแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆ กลุ่มที่เป็นธุรกิจที่ดี เป็นบริษัทที่ดี ต่อให้เป็นบริษัทที่ดีก็จะมีสมาชิกบางคนที่ไม่เข้าใจในการทำธุรกิจแบบนี้ บางคนก็ไปตื้อง้อขอขาย ไปบังคับซื้อ ไปอะไรพวกนี้ หรือว่าไปหลอกเข้ามาฟังอะไรเงี้ย ทำให้เกิดภาพลบๆในธุรกิจแบบนี้แต่ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งครับที่ทำธุรกิจอย่างถูกวิธี
ครับ
หรือเขาเรียกว่าทำธุรกิจเป็นธรรมชาติ ก็คือคุยกันตรงๆ คุยกันตรงไปตรงมา หรือว่ามีวิธีการคุยเพื่อให้เขารู้สึกว่าโอเค มันมีมีข้อมูลดีๆเยอะแยะมากมายที่จะแบ่งปันให้กับเขา กลายเป็นว่าคนที่ทำไม่โอเคเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นบริษัทที่ไม่ดีเปิดขึ้นมาเพื่อหลอกลวง ส่วนใหญ่บริษัทที่ดีอ่ะมันจะไม่เป็นข่าวอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็จะดำเนินการไปในในธุรกิจของเขานี่ด้วยด้วยดี แต่ว่าบริษัทที่เป็นข่าวก็จะเป็นข่าวที่แบบไม่ดีหลอกลวงบ้าง
ใช่
โกงเงินแชร์ลูกโซ่อะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้ผิดกฎหมายตั้งแต่เปิดบริษัทมาอยู่แล้วเผลอๆไม่ได้มีบริษัทเป็นตัวเป็นตนด้วยซ้ำไป ก็จะทำให้คนเข้าใจผิดว่าธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งการหลอกลวงจ่ายไม่จริง
ใช่
ธุรกิจที่เสียเพื่อน ธุรกิจที่ต้องไปตื้อง้อขอขายอะไรพวกนี้
อ๋อ
ทำให้คนเข้าใจผิดในเชิงนั้น
อืม
ครับ
ครับ
มันเหมือนสุภาษิตไทยอะค่ะที่พูดว่าปลาเน่าตัวเดียวก็คือเสียเสียไปหมดคือนี่มองว่าสถานการณ์ของคำของคำคำนี้มันเป็นแบบนั้นแล้วก็อย่างที่พวกเราได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะเหมือนที่เมื่อกี้คุณโอมพูดก็คือ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ใครทำก็ได้วันนี้ขอแค่อะกฎหมายเดียวอายุเกินสิบแปดทำได้คุณจะมาจากที่ไหนก็คือสามารถที่จะร่วมได้หมดเพราะฉะนั้นนะคะต่างจิตต่างใจ
พอ
ร้อยพ่อพันแม่
พอร้อยพ่อพันแม่
เออร้อยพ่อพันแม
ก็ได้ ร้อยพ่อพันแม่ก็ได้ครับ
่
มาจากหลายพื้นฐานของ
มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเรา
ฮะ
ครอบครัว
ก็ไม่รู้ว่าใครใครโอเคใครไม่โอเคทำเสียก็มีทำดีก็มีชื่อมันก็เลยไปเป็นแบบนั้น
อ๋อ อ๋ออาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านมามันอยู่ในความคิดของคนอันนี้ฟังตัวเลขแล้วอาจจะตกใจนะฮะมีสมาชิกในประเทศนี้
ใช่ อืม
มีคนที่เคยทำทำเครือข่ายหรืออยู่ในแวดวงนี้กี่คนครับ
ค่ะ
ประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่าคนครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ success ในธุรกิจเครือข่าย มาจากการที่ไม่ได้ศึกษาจริงๆ ไม่ได้ใช้สินค้าจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ในระบบจริงๆ แต่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือคนที่อยู่ในระบบมาสักระยะหนึ่ง บางคนอยู่ หก เดือนสำเร็จ บางคนอยู่ ห้า ปีสำเร็จ บางคนอยู่ สิบ ปีสำเร็จ แต่ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายคือต่อให้อยู่ สิบ ปีครับ แล้วสำเร็จเขาสำเร็จทีเดียวแต่เขาสำเร็จตลอดไป
เราจะมีคนไม่สำเร็จแค่สองกรณีเท่านั้นเลยกรณีแรกก็คือทำไม่เป็นไม่รู้วิธี
ครับ
กรณีที่สองคือเลิกทำเร็วเกินไป อืม
ถ้าไม่เช่นนั้นมีโอกาสสำเร็จ
ครับเวลาเราเราเข้ามาเริ่มเรียน
ใช่
เราเรียนตั้งแต่อนุบาลยันจบมหาลัย เพื่อจะไปรับรายได้ นี่คือความสำเร็จและในการมีอาชีพ เราเรียนมาตั้งเป็น สิบ ปี เรายังรอได้ คือผมไม่ได้บอกว่าธุรกิจเครือข่ายต้องรอ สิบ ปี แต่ธุรกิจเครือข่ายถ้าเกิดว่าทำจริงจังจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกว่าการันตีได้ว่าคุณทำจริงจังเนี่ยสองปีถึงห้าปีเนี่ยยังไงสำเร็จแน่คำว่าสำเร็จคืออาจจะมีรายได้แบบเสถียรเลยนะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งแล้วแต่ความขยันของเขาแล้วแต่การเรียนรู้ของเขามันก็ตรงไปตรงมาครับว่าทุกคนต้องเข้ามาเรียนรู้ไม่รู้แล้วเข้ามาทำไม่มีทางสำเร็จเป็นหมอยังต้องเรียนหมอเนาะแต่ว่าอยู่ดีๆเข้ามาทำเครือข่ายแล้วไม่เรียนแล้วอยู่ดีๆคิดว่าจะไปสำเร็จอันนั้นเขากำลังหลอกตัวเอง
ใช่
นั่นหมายความว่าต้องมีความรู้
ต้อง
ครับผม
แล้วก็ไม่เลิกไปก่อนด้วย
มีค่ะ ใช่
อ๋อนี่เหตุผลว่าทำไมจึงมีคนสำเร็จน้อยกว่าคนที่ไม่สำเร็จ
ครับ
ถามแทนคอมเมนต์ที่ในอนาคตเลยก็ได้
อืม ค่ะ
ขายฝันหรือเปล่า
ขายฝันไหมก็เอาจริงๆก็คือใช่เราขายฝันแต่มันมีคนทำฝันเป็นจริงอ่ะ
อืม
ให้เห็นเยอะแยะมากมายเอาในบริษัท INDEEM หรือบริษัทอื่นๆที่ผมเคยเคยเข้าไป มีมีกิจกรรมร่วมกับเขาอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เห็นหลากหลายอาชีพเนี่ยพลิกชีวิตได้ผมเคยเห็นคนกวาดถนน ขึ้นมาเป็นมีรายได้เดือนละแสน ดูแลพ่อแม่เขาดูแลลูกเขาได้แบบดีส่งลูกเขาเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยคนกวาดถนนบางคนไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนี้ แต่ธุรกิจเครือข่ายสามารถตอบความฝันของเขาได้ ถามว่าเราขายฝันไหม เราขายเป้าหมายชีวิตมากกว่า
นี่มองว่า INDEEM หรือธุรกิจประเภทเครือข่ายทำให้เรากล้าที่จะกลับมาฝัน เพราะเรามีเครื่องมือที่ทำให้คุณเดินไปตรงฝันได้ มันคือแค่นั้น
เราจ่ายเงินจริง เรามีสคบสินค้าเรามีอย.เรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับเรามีโรงงานทั้งโรงงานกาแฟ โรงงานสกินแคร์เป็นของตัวเองนะครับแล้วโรงงานทั้งสองโรงก็มีจุดเด่นจุดขายที่ไม่ไม่เหมือนใคร เราพยายามพัฒนาธุรกิจต่อเนื่องไปโดยที่ไม่หยุดจริงๆนะครับแล้วก็หลักฐานแห่งความสำเร็จ
ใช่
เรามีคนเรามีโปรเจกต์ปลดหนี้ตอนแรก ๆ ที่เปิดบริษัทขึ้นมา เรามีคนเป็นหนี้สี่ล้านสามารถปลดหนี้ได้ แล้วตอนนี้เขามีเงินอยู่ในธนาคารอยู่ สี่สิบ กว่าล้านอย่างเงี้ยเรามีคนที่มีหนี้อยู่ สิบ กว่าล้าน แล้วก็กลายเป็นตอนนี้มีเงินอยู่ในบัญชี ปลดหนี้ได้สร้างบ้านนู่นนั่นนี่ได้มีเงินอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ล้าน อันนี้อาจจะเป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเรามีรายได้คนที่มีรายได้หลักหมื่น ที่เอาไปปลดหนี้หลักหมื่น ปลดหนี้หลักแสนได้เยอะมากครับ แต่คำถามก็คือว่ามีคนทำไม่ได้ไหมก็ยอมรับว่ามี
ใช่
แต่ก็ต้องบอกว่าคนที่ทำไม่ได้ก็คือคนที่จะไม่ไม่ได้อยู่ในระบบการการพัฒนาคนของเรานั่นเอง
แล้วที่สำคัญนี่ว่าจุดอีกจุดหนึ่งที่สังเกตง่ายมากเลยนะ ว่าบริษัทเราเนี่ยของจริงไหมหลอกลวงไหม คือวันนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ เรากล้าอยู่ตรงนี้ เรากล้าเอาตัวเองออกมาอยู่ในแสงสว่าง เกิดเราไม่ใช่ของจริงขึ้นมา เราคงไม่กล้าทำแบบนี้
อายุขัยนานขนาดไหนแล้วครับ INDEEM
เปิดมาเข้าสู่ปีที่สาม
สามค่ะ
ก็เรียกได้ว่า สาม ปีนี้ทุกๆรอบการจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่เป็นรายได้ของสมาชิกของเราเนี่ยนะครับไม่เคยมีรอบไหนที่เราจ่ายช้าเลย ไม่เคยมีรอบไหนที่เราไม่จ่ายเลย
นั่นหมายความว่าการลงทุนและผลตอบแทนเป็นยังไงครับ
ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าลงทุนถ้าเปรียบเทียบเป็นธุรกิจค่ะพี่ก้อง ลงทุนต่ำมาก คือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเงินก้อนแค่จำนวนหนึ่งอ่ะ ที่ไม่ได้กระทบกับชีวิตก็สามารถที่จะเริ่มลงทุนได้ แล้วที่เหลือก็คือความตั้งใจ
ลงทุนในสิ่งที่เป็นตัวเงิน แล้วก็ลงทุนในสิ่งที่เป็นความพยายาม
ค่ะ
มันเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในอาชีพทุกอาชีพบนโลกนี้แม้กระทั่งงานประจำเนาะมันก็คือการลงทุนเหมือนกันครับในธุรกิจ
อืม
INDEEM ก็ลงทุนใกล้เคียงกับคล้ายๆคล้ายๆธุรกิจหลายๆธุรกิจทั่วไป แต่ผลตอบแทนที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามเนาะขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ความพยายามการใส่ใจใส่เวลาและความขยัน
จะต้องถามว่า ทำไมสถานการณ์นี้ถึงควรลงทุนหรือลองที่เปิดโอกาสให้กับธุรกิจเครือข่าย ไม่ต้อง INDEEM ก็ได้นะยี่ห้ออื่นก็ได้
เราลองนั่งคิดเล่นๆ ลอง list อาชีพออกมาว่าอาชีพไหนที่ที่ทำเราไม่มีความเสี่ยงบ้าง <laughs> ซึ่งยากมากนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีหน้าร้าน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว INDEEM เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยง ในช่วงที่เป็นแบบนี้ทำไมถึงจะไม่น่าสนใจ
ในมุมผมก็คือว่าแล้วจะไปทำอะไร ถ้าจะทำอะไรจะขยับตัวตอนนี้อะไรก็คือแบบลงทุนทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
อืม
มันแค่ลงทุนแล้วก็ใส่ factor อีกแค่ สองสาม factor ก็คือความพยายาม แล้วก็ความขยัน พวกนี้มันเป็น factor ที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้ขึ้นมานั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการทำธุรกิจแบบอื่นหรืออย่างอื่น ผมว่ามันต้องอาศัย factor อื่นมากกว่านี้ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยแทบไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าการลงทุนมันไม่ได้จ่ายเงินให้กับบริษัทฟรีๆเขาได้สินค้ากลับไปด้วยแล้วสินค้ามันเป็นสินค้าที่แบบบางตัวมีรางวัลโนเบล บางตัวสามารถเป็นมี จี เอ็ม พี มี ไอ เอส โอ มีมาตรฐานดีๆ แล้วก็มีรีวิวเยอะแยะมากมายของคนใช้จริงที่ใช้แล้วเห็นผล เพราะฉะนั้นผมเรียกว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยด้วยซ้ำไป
เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยมีโอกาสสำเร็จโดยการใช้เงินลงทุนที่น้อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
และสำเร็จมากที่สุดอันหนึ่งเกินมูลค่าที่ลงทุนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนจะจากกันฝากอะไรไปยังทุกๆคนหน่อยไหมฮะในสถานการณ์นี้ว่าการเปิดใจการหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองครับ
ก็สถานการณ์นี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราเข้าใจจิตใจเลย เพราะว่าตัวตัวพวกเราเองก็เป็นคนที่ทำมาหากินเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมา อาจจะมีทั้งดีและไม่ดี แต่วันนี้สิ่งที่ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ก็คือ INDEEM INDEEM ของเรานะคะ มั่นใจ มั่นใจว่าวันนี้จะเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพของคุณที่ทำให้คุณก้าวพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ และสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าสตางค์ที่จะทำให้ชีวิตของคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยในวันนี้และอนาคต
ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัดสินใจเปิดใจกับเรา
ครับ
ด้วยสถานการณ์โควิดเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ว่าความแน่นอนในชีวิตของเราตอนนี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมนะ ผมไม่สนใจหรอกว่าผมจะทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบหรือไม่ถนัดหรือเปล่า แต่ผมดูที่ผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์นั้นนะผมชอบไหม แล้วมันดูแลครอบครัวผมได้ไหม ดูแลลูกผมได้ไหม แต่ based on ที่ว่าถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าธุรกิจเครือข่าย โดยเฉพาะ INDEEM แล้วกันนะฮะ เป็นธุรกิจที่ผมว่ามันก็น่าสนใจที่จะเข้ามาแค่ศึกษาดูว่ามันใช่ไหมในผลลัพธ์
อืม
ถ้าผลลัพธ์มันใช่ มันตอบโจทย์เราได้ดูแลครอบครัวเราได้ ผมเอาหมด
และนี่คือธุรกิจจริงที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศของเรามา สาม ปีแล้วนะฮะธุรกิจที่มีชื่อว่า INDEEM ครับขอให้คุณได้เปิดใจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขอให้เปิดใจหาความรู้ก็โอกาสก็อาจจะเป็นของทุกๆคนนะฮะและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับธุรกิจของประเทศไทยของเราครับ